มาแล้วปลาขาวตัวแรก นี่นะครับ ปลาขาว หมาน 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 เอาลงไป มาแล้ว นี่ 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 ปลาขาว ปลาขาว นี่ โอ้ย ลมก็แฮง ไปเนอะ เอาลงไปกันเนอะ นี่ ปลาขาว ใส่งามๆ ลงไปทาง มาแล้วปลาสร้อย กะลกมา มัน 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 นี่ ปลาสร้อยโนน ตัวงามๆ ลงไป มัน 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 กะลกมา นี่ นี่ก่อนเนาะ เอาจ๋ำวางก่อนเนาะ นี่ ตะเพียนหนึ่งโต ลงไปกระชัง โอ้ วิด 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 โอ้ สองโต กะลกมา นี่ เดี๋ยวเอาวางก่อน ทำวางก่อน หมาน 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 ปลาสร้อยครับ น้ำคีมีปลาสร้อยอี้ ปกติจะมีกับปลาขาว ปลาตะเพียน ปลากด มีปลาสร้อยหม่นมาอี้ แปลกประหลาด คว้าเควะ กำนิ่มคว้าเควะกำแล้ว สวัสดีครับ ชวินยองนะครับ วันนี้มาแปลกหน่อยนะครับ ชวินมายกยอนะครับ ยกตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ 5 โมงแลงแล้วนะครับ วันนี้บ่ค่อยหมานนะครับ ปลาได้สัก 10 กว่าโตให้แต่ ชวินเลยบ่ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เพราะว่ามันเปลืองแบตเตอรี่เนาะ แล้วก็เมมโมรีของชวินก็เต็มด้วยนะครับ ชวินก็เลยบ่ถ่ายนะครับ จะมีเป็นบางช็อตเต้าอั้นตี้ถ่ายได้นะครับ บางครั้งเวลาปลาเข้าก็บ่ได้บันทึกภาพสักกำนะครับ สาเหตุก็เพราะว่ายก 30 ครั้ง 40 ครั้ง มันบ่เข้านะครับ ชวินก็เลยบ่ถ่ายเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศรอบหมายนะครับ วันนี้ชวินมาหมายน้ำคีนะครับ ล่องลำเหมืองล่องคีนะครับ หมายประจำของชวินอยู่ใกล้บ้านเนาะ หมายนี้ นี่นะครับ ผลงานของชวินนะครับ ได้สัก 10 โตหนึ่ง แต่ปลาก็ไซส์งามอยู่นะครับ พวกปลาขาว ปลาสร้อย ได้ตะเพียนในตัวหนึ่ง สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปชวินใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามให้ชวินด้วยนะครับ ชวินยองนะครับเน้อ ถ้าจะกรุณากดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวชวินก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาแล้วเนาะ จะใดแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ตี้บ่ทิ้งกันนะครับ บ่ลืมกันนะครับ เปื้อนเก่าก็ยังมาคอมเมนต์กันอยู่นะครับ เปื้อนใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆ เนาะ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะมีตอนตี้ปลาเข้ายอมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ สวัสดีนะครับ